สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ตอนนี้นะคะรำแก้บนนะคะให้กับ FC นะคะFC มาเองมารำเอง้
ฟังเอ ย
ด้วยตัวเองเลยนะคะ ที่ใส่ชุด
โอ้ยน้อมือ 10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้พร้อมดอกทำกันทานเอ๋ย
เสื้อกันฝนนะคะ FC นะคะรำด้วยเลยนะคะ
เจ้าเอ๋ยรัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอยามาผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซาเทวดาก็ได้ยอง สอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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 ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้ ละนำเออนำเออ
รำสวยมากนะคะ เจ้าภาพนะคะ งานนี้เจ้าภาพรำด้วยเลยนะคะ ค่ะโอเคนะคะ รำในท่ามกลางที่ฝนตกนะคะ จ้ะ ชุดนี้ก็เป็น ชุดสีเหลืองเสร็จไปแล้วนะคะโอเค ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะเจ้าภาพนะคะ มีสองงานเลยนะคะ เจ้าภาพ มาเองนะคะ งานชุดเหลืองแล้วก็งานชุดเขียวนะคะ พอดีย่าก็รำงานชุดเขียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เจ้าภาพก็ตีฆ้องนะคะ แล้วก็ลาค่ะ บ๊ายบาย จ้า บ๊ายบาย ขอขอบคุณมากนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยดูกด ขอบคุณที่ช่วย ดูคลิปให้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะ FC ทั่วโลกนะคะ ช่วยดูคลิปให้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ